โอเค ตอนนี้เราอยู่กันในเกม escape room นะครับผม ห้องเกมโหด ตอนนี้อยู่ในห้องรถไฟที่หนึ่ง ดูซิในนี้มี จดหมายโง่ๆหนึ่งอย่างนะฮะ โอเค ไปลุยต่อ อันนี้อะไร ป๊าบ เจอไขควง อ่า เอาวางไว้ก่อนละกัน ไม่รู้ว่าต้องใช้ทำอะไร กระเป๋านี้มีอะไรครับ ลูกแก้ว ตุ๊กตา ตุ๊กตา อันนี้เจออะไร ขวดอะไรไม่รู้เขียวๆ ตาราง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า มีตุ๊กตา ตุ๊กตา หืม แป๊บหนึ่งนะ โอ้ เรามีลูกกลมๆ อ่า เอาลูกกลมๆนี่ไปใส่สิครับ รออะไรแล้ว เอ๊บ อิช โอ้ เปิดกล่องได้ในนี้มีคัตเตอร์ คัตเตอร์กรีดตุ๊กตาดิ โอ้โห รออะไรแล้วเออ นี่แหละ อือ หยิบขึ้นมาได้ โอ้ ตารางรหัสมอส อ่า ห้า ห้าแปดหนึ่ง ห้าแปดหนึ่ง อ่า โอเค ห้าแปดหนึ่ง เปิดนี่ ห้าแปดหนึ่ง ใช่ไหม ห้าแปด เออ ได้ค้อน ค้อนมาทำอะไรฮะ ทุบดีครับ อื้อ กุญแจ ปาบ กุญแจได้กุญแจไปทำอะไรต่อ จำได้ว่าตรงนี้มี นี่ ปาบ เรียบร้อยได้ โอ้โห กูต้องมาเล่นอะไรอีกเนี่ย เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะ เอาต้องเล่นจริงดิ ปิ้ง ได้ลูกกลมๆหนึ่งอัน เก็บมา ปาบ ได้กุญแจลูกบิด ฮึบ โอ้โห ไปห้องต่อไป แป๊บหนึ่ง เรามีไขควง เอามานี่ก่อนยังไม่ได้ใช้ ป๊าบ มีไขควงที่ยังไม่ได้ใช้ มีขวดยาโง่ๆนี่ยังไม่ได้ใช้ โอเค วางไว้นี่ปุ๊บ อ่า เตรียมของไว้ก่อน เตรียมของไว้ปุ๊บ อ่า แฉลง โอเค วางไว้นี่ละกัน เราไปห้องต่อไป โอ้ เราต้องใช้แฉลงแน่นอน เจอแบบนี้ก็ต้องแฉลงสิครับ เออ ไป งัดอะไรไหม เฮ้ย นี่ โอ้โห หมูตู้ ได้อะไรถังแก๊สมา เออ เผลอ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 ปุ๊บ ในนี้มีอะไรเล่น เฮ้ย อะไรอะ หลอด อ๋อ วางก่อนได้ไหม วางไม่ได้อีก คุณต้องใช้ไอเทม เอ่อ เอ่อ วางนี่ก่อนละกัน มี โอ้โห มีไอ้นี่อีก โอ้ย เพียบเลยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว โอ้ รูปปั้น แฉลงใช้ไปแล้ว โอเค ไม่ได้ใช้งาน อึ๊บ มา ฉันคิดว่ามันต้องใช้อะไรสักอย่างแน่นอน โอ้ ใส่ไปแล้ว โอเค ใส่ไปแล้ว ไขควงมา ใช้หรือเปล่า ไม่รู้ หยิบมาก่อน หยิบมาก่อน วางนี่ วางได้ไหม วางได้ โอเค แล้วก็ ปึ๊บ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  นี่ ถังแก๊ส มันต้องได้ใช้แน่นอน ไหน วางตรงไหนได้ วางบนนี้ได้ อะอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวปึ๊บปึ๊บหยิบขึ้นมา ต่อส่วนไหนปึ๊บ เอาต่อไปแล้วเหรอ เอาเอาถังแก๊สวางป้าบ โอ้ห้องนี้ก็มีไอ้นี่ด้วยเหรอเดี๋ยวเดินกลับห้องเก่าก่อนสิ มีอะไรที่ยังไม่ได้ใช้บ้างไม่เกี่ยวมั้งเนี่ยฮะ มันอะไรวะเนี่ย ศูนย์ห้าเก้าเก้าเหรอ first ศูนย์ห้าเก้าเก้ามันคืออะไรหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจค้อนไม่น่าต้องใช้อีกมั้งเนี่ยค้อนฮะ ค้อนจะได้ใช้เหรอวะ อ๋อศูนย์ห้า เก้าเก้าหรือเปล่า มั่วเลยอันนี้ มันไม่มีไม่มีหินอะไรแล้วอ่ะอ้าได้ โอ้ไฟแช็กโอ้หินจากตู้นู้นมาตู้นี้เหลือเรือจุดไฟดีครับ ตูมระเบิดฉันมีเปิดนี่ได้แล้วปั๊บ อึ๊บอ๋อทำการชะโลแม่งเลยอือ ว่าแต่ไขควงได้มาทำอะไรก่อนวะ ได้อะไรก่อนกุญแจ กุญแจไปไปเอ่อไขควง อ๋อหรือว่ากุญแจใช้ตรงนี้ปึ๊บปั๊บ นี่เหรอปึ๊บอ๋อโหตรงนี้มีอันนี้ด้วยเหรอเนี่ยอะไรวะเนี่ยอ๋อไขควงไงเออได้ใช้แล้วปึ๊บเปิดออกมานั่นแหละสวยงามเพื่อนมันต้องอย่างนั้น เราได้เอ่ออุปกรณ์ชิ้นใหม่มาป้าบ อ๋อไขตรงนี้ปั๊บอ้าวเฮ้ยไม่ได้เหรอหรือโอ้โหต้องไปห้องต่อไป ปึ๊บเรียบร้อยเราเป็นโอ้โห อ๋อเจ้าโอเค อ่าเราโอ้โหห้องมาอยู่สัญลักษณ์ตรงนี้อะไรวะเนี่ยโอ้โหอยู่คนละห้องเลยเฮ้ยเดี๋ยวโอเคเรามาดูก่อนว่าห้องนี้มีอะไรบ้างมีเทียนโง่ๆหนึ่งอันนะฮะในกระเป๋ามีอะไร ปึ๊บอะไรวะเนี่ยโอ้โหอีกแล้วเลย ครับจริง ไหนดูดิในกระเป๋ามีอะไรอีกแล้วครับท่าน โอเคเรา เอาไฟแช็กไปจุดเทียนดีกว่าลืมไปว่าเรามีไฟแช็กนี่หว่าจุดเทียนป้าบลืมเลยว่าเรามีไฟแช็กได้ครับต้องรอโอ้โหอะไรไหม อ่ะจุดอีกเออจุดแล้วไงต่อครับผมก็เอาไปทำอะไรไม่ได้นี่เดี๋ยวนะมันอะไรอะ มีกุญแจเหรอเอ้าได้กุญแจอ๋อกุญแจไขนี่โอเคมาปั๊บโอ้ยได้มาแล้ว template โอ้โหกูขอบคุณมากว่าแต่มันใช้ทำหาอะไรได้วะ สาม อ้าว แม่งมีตั้งสี่อันเออว่ะมันมีตั้งสี่อันถูกแล้วนี่ว่ะอันไหนอันแรกวะ ชิบหายแล้ว เอาแล้วอันไหนอันแรกอันโอ้โหเรียงลำดับไม่ถูกเลยกู อันนี้หนึ่ง ยาวสองสอง หนึ่งยาว หนึ่งยาวสองสอง L มีตัว L มีตัว L ตัว O สั้นหนึ่งอ่า ขีดจุดขีดจุดอ่ะขีดจุดขีดจุด ขีดจุดขีดจุดอยู่ไหนวะขีด จุดขีดจุด C R O C K หรือเปล่าวะเฮ้ยใช่ป่ะล็อก ขีดจุดขีดขีดจุดขีด R O R O C K วะล็อกว่ะมา R O C K ล็อกใช่ไหม R R O C K R ไม่ได้ เอาเดี๋ยวกูกดอะไรได้วะน่ะเดี๋ยวนะ เอางงอีกเอาเออเออไหนๆก็ได้แล้วว่าแต่ค้อนอยู่นี่ โอเคได้แล้วข้ามไปแล้วกันป้าบเรียบร้อยแตกได้อะไรเอ่ยหยิบขึ้นมา เอาค้อนโหมันเดี๋ยว มาค้อนหยิบขึ้นมาอะไรอีกเนี่ย มันคืออะไรอะรหัส เชี่ยอะไรครับเนี่ย <laughs> รหัสอะไรกวะ เดี๋ยวนะนี่หรือเปล่าหนึ่งสามไม่ใช่มั้งเนี่ยเฮ้ยวงเล็บอะไรวะเนี่ยวงเล็บหนึ่งสามหรอหนึ่งอันไหนหนึ่งอะไรวะใช่ปะเนี่ยใช้กับนี้หรือเปล่าอ่ะมันคือรหัสอะไรอีกเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเฮ้ยของใหม่มาอีกแล้วกูอ่าฮะมากูว่าน่าจะใช้กับมึงอ่ะใช่ป่าวะน่าจะใช่แหละ อะไรอ่ะ หนึ่ง ชิบหายแล้วผมไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้ด้วยสิมันคืออะไรวะหนึ่งสามคืออะไรหนึ่งสามคืออะไรวะหนึ่งสามหนึ่ง แล้วก็สามอะไรวะดูยังไงวะเนี่ยงงวะเฮ้ยมันคืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยว มันคืออะไรหนึ่งสามหนึ่งสาม มันมีสี่หนึ่งสามสองสองหนึ่งสามหนึ่ง สาม สองสองอะไรวะหนึ่งคืออะไรวะงงวะ นับยังไงครับยังไงวะหนึ่ง อ๋อเดี๋ยวนะถ้าตารางถ้าหนึ่งหนึ่งกับสามหนึ่งสามหนึ่งสามไหนวะตารางมีสี่มันมีหนึ่งมีสามสามคูณสามสามคูณสามหนึ่งคูณสามเท่ากับสามสองสี่ ใช่วะตารางสามคูณสามหนึ่งคูณสามอยู่ไหนวะหนึ่งคูณสามหนึ่งอยู่ตรงนี้สามเอ๊ะมันคูณยังไงวะช่องที่หนึ่งช่องที่สาม
One hour later.
สาม สี่สาม นี่ สาม คู่ สาม ซ้อน สาม ไม่มีคู่อ่ะ สามซ้อน ไม่ได้ พอเลิกเล่นครับผม